ณ โอกาสบัดนี้ บรรดาอุบาสกอุบาสิกา ผู้ได้สร้างบุญสร้างกุศลประกอบพิธีถวายทาน ผู้ได้มีจิตใจอันเป็นกุศล ผู้เห็น <coughs> บุญเป็นสิริมงคล ได้ทำพิธีอัน เป็นไปตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ปรารถนาจะให้สัตว์โลกทั้งหลายทั้งปวงมีจิตใจอันมีเมตตา ได้มีจาคะ ได้มีการแบ่งปัน เป็นการทำลายกิเลส การยึดมั่นถือมั่นในตัวตน รวมกระทั่งถึง ได้เป็นผู้แบ่งปันบุญกุศล และเปิดโอกาสให้บรรดาดวงวิญญาณที่เกี่ยวข้อง ได้มามีส่วนร่วม เพราะบรรดาดวงวิญญาณนั้นหมดโอกาสที่จะได้ประกอบพิธีด้วยความสามารถของตนเอง แม้กระทั่งจะได้มาฟังธรรมในสถานที่ที่เรียกว่าจะเป็นสาธารณะก็ยังมาไม่ได้ หากบุญบารมีไม่ถึงไม่ครบ และเป็นผู้มีเงื่อนไขต่างๆที่กีดกันเป็นสัญญาเป็นพันธะที่ได้ไปทำไว้ในขณะที่มีชีวิตอยู่ ก็จึงเป็นเรื่องที่เรียกว่าน่าเสียดาย น่าเสียโอกาส เพราะขณะที่มีชีวิตอยู่นั้น ก็ไม่รู้ไม่เข้าใจไม่ได้ศึกษาไม่มีคำแนะนำ ก็จึงเชื่อกันไปตามลัทธิไปตามคำสอนไปตามคำแนะนำของผู้คนทั้งหลายทั้งปวง โดยขาดสติขาดปัญญาก็จึงเป็นกำแพงกั้นให้บรรดาผู้คนทั้งหลายไม่มีโอกาสได้เข้าถึงพระรัตนตรัย ไม่มีโอกาสได้ฟังสัจธรรม ไม่มีโอกาสได้สร้างบุญสร้างกุศลตราบจนกระทั่งชีวิตได้จากโลกนี้ไปได้สิ้นสุดลงก็จึงรู้ความจริงว่าไม่มีอะไรยิ่งใหญ่ กว่าความเป็นจริง ความเป็นจริงที่เกิดขึ้นก็คือความเป็นจริงที่เป็นสัจธรรม เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความรู้ความเข้าใจ เกิดสติ เกิดปัญญา เกิดความ <coughs> ยุติธรรมในชีวิต เพราะอะไรก็ตามจะไม่ยิ่งใหญ่เท่ากับสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเรา เรานั้นจะเชื่อ เรานั้นจะเป็นผู้ฝักใฝ่ในลัทธิในคำสอนของใครก็ตาม ก็ต้องหวนกลับมาดูตนเองว่าเรานั้น เมื่อมีความทุกข์เป็นเพราะเหตุไร ใครจะมาช่วยเหลือเราได้ และการที่เรานั้นได้กระทำตัวพึ่งพาในสิ่งต่างๆที่เราก็ไม่รู้ เราก็ไม่มีความแน่นอนว่าเขาจะช่วยเหลือเราได้หรือเปล่า ก็มีแต่ความหวังมีแต่ <coughs> การร้องขอ ซึ่งแตกต่างจากสัจธรรมที่พระพุทธเจ้าได้ประกาศและได้เป็นคน ที่ บอกความจริงว่าให้ทุกคนนั้นให้ใช้กฎแห่งกรรมจะทำอะไรก็ตามกรรมดีหรือกรรมชั่วสิ่งนั้นจะมาตอบสนองแทนกับบรรดาบุคคลที่ได้กระทำเพราะฉะนั้นการที่เราอยู่กับเหตุผลอยู่กับความเป็นจริงและอยู่กับสิ่งที่เราสามารถพิสูจน์ได้ก็จึงเป็นเรื่องที่มีความชัดเจนและมีความมั่นคงมีความน่าเชื่อถือเราจะไปเชื่อถือคนใดใดๆนอกจากตัวเรานั้นไม่ได้เพราะเราจะรู้ว่าตัวเรานั้นกำลังคิดดีคิดถูกคิดที่เป็นบุญเป็นกุศลและพูดดีพูดถูกพูดในสิ่งที่เป็นมงคลเรากระทำตัวใดๆก็ตามทั้งดีและชั่วก็อยู่ที่ตัวเราเพราะฉะนั้นหากเราเป็นผู้มีสติมีปัญญาก็จะต้องรู้ความเป็นจริงว่าทุกโอกาสที่เกิดขึ้นในชีวิตเรามีโอกาสที่เราจะต้องใช้วาจาใช้ใจและใช้กายทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นจะทำดีหรือทำชั่วเพราะฉะนั้นกฎแห่งกรรมก็จึงเป็นความยุติธรรมเพราะทุกเวลาทุกโอกาสนั้นเป็นอิสระสำหรับทุกคนที่จะตัดสินใจว่าจะเลือกทำในสิ่งไหนเพราะเราก็เป็นผู้ที่ จะต้องเจอกับสถานการณ์ต่างๆอารมณ์ต่างๆที่ได้มาสัมผัสกับเราเราจะตั้งสติเราจะใช้วิธีคิดอย่างไรดังนั้นสัจธรรมก็เป็นที่พึ่งของบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายนอกนั้นก็เป็นความหวังที่อาจจะไม่จริงหรืออาจจะจริงแต่โดยรวมแล้วก็ไม่น่าเชื่อถือเพราะเราจะไปหาคำยืนยันจากใครไม่ได้มีแต่การกระทำของเราเองนั้นที่จะเป็นเครื่องยืนยันเช่นวันนี้เราได้ทำคุณงามความดีก็มีความมั่นใจว่าบุญที่เราได้ทำนั้นได้เกิดประโยชน์แล้วเราได้ทำด้วยตนเองแล้วเราได้เป็นผู้มีจิตใจอันผ่องใสเราได้เสียสละแล้วเราเกิดความรู้เราเกิดสติเกิดปัญญา เป็นผู้ที่มีความ <coughs> อิ่มในบุญในกุศลมีความสุขนี่ก็คือสิ่งที่เราสามารถสัมผัสได้เพราะเราทำได้ด้วยตนเองดังนั้นมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงเมื่อยังมีชีวิตอยู่ก็จะต้องเลือกเฟ้นเอาธรรมะสิ่งใดก็ตามที่จะต้องน้อมนำกลับมาสู่ตัวให้เกิดประโยชน์ให้เกิดความมีเหตุมีผลให้เกิดความเป็นจริงให้เกิดความถูกต้อง มีความยุติธรรมเพราะเราทั้งหลายทั้งปวงก็จะต้องใช้ชีวิตตามลำพังเมื่อต้องอยู่บนโลกใบนี้และถึงยามที่จะต้องจากเราก็จะต้องจากไปคนเดียวโดยไม่มีใครร่วมไปกับเราและผลแห่งการกระทำก็จะติดตามตัวเราไปดังนั้นก็จึงเป็นเครื่องยืนยันว่าบางคนตัดสินใจผิดในขณะที่มีชีวิตอยู่ได้มอบจิตวิญญาณได้มอบชีวิตให้กับคนอื่นด้วยความเชื่อด้วยลัทธิต่างๆด้วยการอ้อนวอนร้องขอแต่เมื่อตายไปแล้วก็ไม่เห็นมีใครจะมายื่นมือมาฉุดช่วยให้พ้นจากความทุกข์ความหิวความกระหายความมืดบอดความยากลำบากนี่ก็เป็น ความน่าเสียดายเสียโอกาสที่บรรดาดวงวิญญาณทั้งหลายได้ผิดพลาดในการตั้งใจผิดที่จะมอบความศรัทธามอบความหวังมอบความเชื่อไว้ให้กับบุคคลที่ไม่ได้สอนให้เราอยู่กับความเป็นจริงในตัวเราไม่ได้สอนให้เรานั้นพึ่งพาตนเองแตกต่างจากคำสอนของพระพุทธเจ้าคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ตรัสว่าให้เราทั้งหลายนั้นจะต้องศึกษาเล่าเรียนหากไม่รู้ไม่เข้าใจก็ต้องมีพระรัตนตรัยเป็นครูบาอาจารย์เป็นที่พึ่งเป็นแบบอย่างและเมื่อเราได้รู้ความเป็นจริงเราได้ศึกษาเราได้เข้าใจแล้วก็จะต้องประพฤติปฏิบัติด้วยตัวเราเองก็จึงเป็นตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนั่นคือคำสอนที่จะทำให้เรานั้นปลอดภัยคำสอนที่จะทำให้เรานั้นไม่ต้องเดือดร้อนไม่ต้องพึ่งพาใครใครก็ตามพึ่งหวังกับใครคนใดนอกจากตัวเราแล้วก็จะมีแต่ความผิดหวังมีแต่ความเสียใจมีแต่ความ เดือดร้อนเสียโอกาสเพราะความหวังเช่นลูก เต้าทั้งหลายทั้งปวงที่พ่อแม่ก็คาดหวังว่าจะมาเลี้ยงดูจะมาเอาใจใส่จะมา ช่วยเหลือแท้ที่จริงแล้วตัวเขาเองก็ไม่มีโอกาสไม่มีความสามารถไม่มีเวลาไม่มีความพร้อมที่จะมาดูแลเราได้ทุกวินาทีก็จึงเป็นเรื่องต่างคนก็ต้องต่างดูแลตัวเองการคาดหวังที่พ่อแม่มีต่อลูกหลานก็จึงเป็นการคาดหวังที่สูญเปล่าและบางครั้งก็จะนำมาซึ่งความเสียใจซึ่งความโศกเศร้าซึ่งความทุกข์ทรมานเพราะเรานั้นไม่ได้พึ่งพาไม่ได้เคยคิดไม่ได้เคยวางแผนที่จะจัดการกับตัวเองว่าหากไม่มีใครใดๆเลยที่จะมาเป็นที่พึ่งเราจะอยู่อย่างไรเราจะใช้อะไรเป็นที่สำหรับการยึดเหนี่ยวจิตใจเราจะมีความมั่นคงเราจะมีความเข้มแข็งในจิตใจได้อย่างไรนี่ก็เป็นสิ่งที่บรรดามนุษย์มีแต่ความพึ่งพาในบุคคลภายนอกไม่คิดพึ่งพาตนเองซึ่งพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้สรรเสริญให้คนนั้นไปพึ่งพาสิ่งนั้นสิ่งนี้เราควรจะเป็นผู้เรียนรู้ที่จะศึกษาแล้วก็กลับมาพึ่งพาตัวเองดังนั้นก็จึงเป็นเรื่องเสียโอกาสที่บรรดาดวงวิญญาณทั้งหลายไม่ได้มีโอกาสสร้างบุญสร้างกุศลไม่มีโอกาสต่อยอดไม่มีโอกาสที่จะเรียนรู้ไม่มีโอกาสที่จะพัฒนามนุษย์ทั้งหลายที่ได้ประกอบพิธีก็จึงเป็นการเปิดโอกาสให้บรรดาดวงวิญญาณทั้งหลายได้มีโอกาสได้ฟังธรรมได้มีโอกาสได้มีจิตใจอันเป็นอนุโมทนาปิติที่จะร่วมในการ <coughs> น้อมถวายถึงตัวเองนั้นจะไม่มีโอกาสได้สละทรัพย์ไม่ได้มีโอกาสสละข้าวของใดๆก็ตามแต่ด้วยความยินดีจิตใจที่เห็นว่าการกระทำนี้เป็นการกระทำที่ประเสริฐที่บริสุทธิ์ที่เป็นมงคลก็จึงขอร่วมยินดีไปกับคนกระทำก็ถือว่าเป็นบุญที่เกิดขึ้นจากใจร่วมอนุโมทนายินดีบัดนี้เราทั้งหลายก็ได้สร้างกุศลไว้ให้กับตัวเองและก็ให้กับดวงวิญญาณทั้งรักทั้งที่มีความโกรธแค้นอาฆาตพยาบาทกันเพื่อให้เกิดความผาสุกเมื่อมนุษย์ทั้งหลาย แบ่งปันความสุขให้กับดวงวิญญาณ ความโกรธความแค้นก็จะคลายก็จะรู้สึกแห่งความ <coughs> สำนึกในบุญคุณ ในที่สุดจะพ้นจากทุกข์ได้ก็จะอาจจะเกิดการอโหสิกรรม เกิดการอภัยกรรมทั้งหลายทั้งปวงความโทษทั้งหลายที่เคยมีต่อกันก็เป็นการยุติลง ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางที่ทำให้เรานั้นปลดเปลื้องความทุกข์และความอาฆาตพยาบาทเจ้ากรรมนายเวรให้หมดสิ้นไปด้วยการชดใช้บุญกุศล บัดนี้เราเป็นมนุษย์ที่อยู่บนโลกใบนี้ก็เหลือเวลาอีกไม่นานที่เราจะอยู่บนโลกใบนี้เราจะต้องตายอย่างแน่นอน เราจะทำอย่างไรที่จะทำให้ชีวิตเรานั้นเกิดประโยชน์ เกิดความเจริญก้าวหน้า เกิดบุญเกิดกุศล เกิดสิ่งที่เป็นมงคลและเกิดความรู้ความเข้าใจอันสูงสุด มนุษย์นั้นต้องเสียเวลาไปกับผู้คนทั้งหลายทั้งปวงที่มาเกี่ยวข้องกับชีวิต หลายคนนั้นไม่มีวิธีคิด ไม่มีวิธีบริหารจัดการ ได้แต่ปล่อยตัวปล่อยอารมณ์ไปตามสิ่งต่างๆที่มากระทบ โดยไม่ได้พิจารณาว่าสิ่งนั้นจะทำให้เกิดความล่าช้า ความเสียหาย เกิดความเดือดร้อน และก็เกิดปัญหาที่อะไรที่จะตามมา ที่นั้นก็คือการได้คบค้าสมาคมกับบรรดาเพื่อนผู้เป็นมนุษย์ด้วยกัน หลายคนนั้นเป็นผู้ขาดสติขาดปัญญา เป็นผู้ <coughs> เห็นแต่สรรเสริญ เห็นแต่ ความ ชื่อเสียงของตนเอง เห็นแต่ความสุขที่จะได้รับการเยือนยอ จึงเลือกคบกับคนที่ไม่ได้รู้ ไม่ได้มีธรรมะ ไม่ได้มีความ ยุติธรรม ไม่ได้มีคุณธรรม ไม่ได้มีอุปนิสัยแห่งการรักความเจริญในทางสร้างบุญสร้างกุศล บรรดาผู้คนทั้งหลายเหล่านี้เป็นผู้คนที่ทำให้เกิดความเสียหาย เปรียบเหมือนดังคนพาล คนพาลนั้นไปอยู่ที่ไหนสังคมก็จะแตกแยก สังคมก็จะเดือดร้อน สังคมก็จะมีแต่ความล่าช้า มีแต่ความขัดแย้ง มีแต่การทะเลาะเบาะแว้ง มีแต่การขัดผลประโยชน์ มีแต่การทำร้ายทำลายกัน ไม่มีความผาสุก ไม่มีความเจริญ และเราก็เป็นบุคคลหนึ่งที่ไม่ได้ตั้งสติ ไม่ได้ตั้งจิต ไม่ได้ตั้งปัญญา ไม่ตั้ง <coughs> ความรู้สึกว่าเรานั้นไม่ได้มาเกิดเพื่อใคร เราจะต้องดำรงชีวิตอยู่ด้วยการที่ทำให้เกิดประโยชน์ ไม่ได้เป็นไปเพื่อการคล้อยตามบรรดาบุคคลทั้งหลาย ที่เราก็สามารถเรียนรู้ สามารถที่จะศึกษาและพิจารณาได้ด้วยตนเอง บุคคลใดก็ตามที่มีอุปนิสัยอิจฉาริษยา ชอบตำหนิชอบนินทา ชอบว่าร้ายชอบจับผิด ชอบที่จะทำร้ายทำลายให้องค์กรสมาคมสังคมนั้นแตกแยก เพื่อจะให้ตัวเองนั้นได้เกิดความเจริญ ให้เกิดความ ยิ่งใหญ่ให้เกิดการได้รับการสรรเสริญและในที่สุดก็เพื่อผลประโยชน์ของตนเองบรรดาบุคคลประเภทนี้ก็จะใช้บุคคลอื่นเป็นเครื่องมือจะต้องพยายามหว่านล้อมจะต้องพยายามที่จะทำให้คนอื่นนั้น คอยตามเพื่อที่จะได้มาเป็นเครื่องมือที่จะทำให้ตัวเองได้ประสบผลสำเร็จเรานั้นก็มีสติมีปัญญาเรานั้นก็มีความรู้มีความเข้าใจและมีโอกาสที่จะได้คิดพิจารณาว่าอะไรเป็นประโยชน์เรานั้นจะต้องเป็นผู้ปฏิเสธในสิ่งที่ไม่ได้เกิดประโยชน์ไม่ได้เกิดความถูกต้องไม่ได้เกิดคุณธรรมไม่ได้เกิดความยุติธรรมและเราก็จะต้อง <coughs> พยายามที่จะทำให้ตัวเองนั้นปลดเปลื้องจากปัญหาที่มี จะติดตามมาจากการที่เราเป็นคนไม่ปฏิเสธจากการที่เราเป็นคนคอยตามจากการที่เราเป็นคนอห่อหมกไปกับบรรดาผู้ที่หลงผิดทำผิดการที่เรานั้นไม่ปฏิเสธและก็ไม่ได้บอกกล่าวและไม่ได้เป็นผู้ให้เหตุผลก็ถือเราเป็นผู้ยินยอมเราเป็นผู้เห็นดีเห็นงามเหมือนกับเขากำลังทำกิจกรรมที่เป็นอกุศลที่เป็นบาปเราไปอยู่ในสังคมนั้นในสิ่งแวดล้อมนั้นแทนที่เราจะห้ามแทนที่เราจะปฏิเสธแทนที่เราจะหนีออกมาจากกลุ่มเรากลับเป็นคนยืนร่วมไปกับเขาทั้งที่ใจจริงๆก็ไม่อยากจะได้ร่วมแต่ด้วยความที่เกรงใจด้วยความที่ไม่มีความ เป็นตัวของตัวเองก็จึงคอยตามนั่นก็เป็นความผิดนั่นก็เป็นสิ่งที่เรานั้นเป็นผู้ไม่ <coughs> ห้ามปรามและไม่เป็นผู้แสดงอาการว่าสิ่งใดก็ตามที่ไม่ถูกต้องเราจะไม่ร่วมเราจะไม่ยอมรับและเราก็จะไม่ได้เกี่ยวข้องนั่นก็จะเป็นการแสดงอย่างชัดเจนว่าเราไม่ทำอกุศลบัดนี้เราก็เป็นมนุษย์ชีวิตที่เหลืออยู่นี้ก็จึงเป็นเรื่องสำคัญแห่งการคบหาสมาคมเราจะต้องเอาประโยชน์บุคคลใดก็ตามที่มีสัญลักษณ์แห่งการเป็นบุญเป็นกุศลมีความเมตตามี <coughs> จิตใจเผื่อแผ่มีความปรารถนาดีมีศีลอันบริสุทธิ์เป็นผู้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติบำเพ็ญเพียรเป็นผู้เห็นความสุขของบรรดามนุษย์และดวงวิญญาณทั้งหลายเป็นเรื่องยิ่งใหญ่เป็นเรื่องที่ควรที่จะช่วยเหลือกอบกู้เป็นเรื่องที่จะต้องพยายามทำให้เขาพ้นทุกข์รวมทั้งเป็นบุคคลที่มีความเคารพต่อพระรัตนตรัยด้วยการเชื่อและด้วยการปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ให้เกิดโทษไม่ให้เกิดกิเลสไม่ให้เกิดการทำร้ายไม่ให้เกิดโลกธรรมที่จะมาหลอกลวงเป็นผู้ที่ศรัทธาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันมีพระโพธิสัตว์เจ้ามหาเทพยดาเจ้าผู้ปรารถนาที่จะให้มนุษย์นั้นมีแต่ความสุขพ้นจากความทุกข์บุคคลใดก็ตามที่มีความซื่อสัตย์และก็มีพฤติกรรมที่เป็นไปด้วยความเคารพเป็นไปด้วยการอ่อมน้อมเป็นไปด้วยความซื่อสัตย์เป็นไปด้วยความศรัทธาเชื่อฟังและเป็นผู้ปฏิบัติตามคำสอนและการ การกระทำใดๆที่บรรดาเหล่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้กระทำไปแล้วนั้นซึ่งเป็นแบบอย่างและเราก็เป็นผู้เดินตามทำตามก็ถือว่าเรากำลังเลือกฝ่ายอันบริสุทธิ์ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าไม่ให้คบคนพาลคนพาลจะพาไปหาผิดให้คบบัณฑิตให้คบนักปราชญ์ให้คบสัตบุรุษให้คบบุคคลอันประเสริฐเป็นมงคลชีวิตก็จะเจริญรุ่งเรืองไม่มีวันตกต่ำบุญกุศลก็จะเกิดขึ้นและ <coughs> สติปัญญาบุญบารมีทั้งหลายทั้งปวงก็จะได้พัฒนาต่อไปบัดนี้เราก็เป็นมนุษย์ที่อยู่บนโลกใบนี้เหลือแต่ว่าเราจะทำอย่างไรให้ชีวิตที่มีอยู่นี้ได้เข้าถึงธรรมอันสูงสุดการที่จะเข้าถึงธรรมอันสูงสุดนั้นก็จะต้องอาศัยความหนักแน่นในจิตใจจะต้องอาศัยบุญและกุศลจะต้องอาศัยสติและปัญญาและจะต้องอาศัยความเพียรที่จะมีปณิธานมุ่งมั่นว่าเรานั้นจะไม่ได้ ตกเป็นเครื่องมือของใครเราจะตั้งอยู่บนความถูกต้องความยุติธรรมความเหมาะสมความดีความงามเราจะเป็นคนที่ มีความเมตตามีความกรุณามุทิตาจิตและมีอุเบกขาเราจะเป็นคนเกรงกลัวต่อบาปละอายต่อบาปไม่ว่าร้ายไม่นินทาไม่เป็นผู้ใส่ร้ายใส่ความใครใดทั้งสิ้นใครก็ตามที่มีอุปนิสัยที่แตกต่าง <coughs> ไปจากคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ถือเป็นคนพาลเป็นบุคคลที่เราจะต้องยุติเราจะต้องล้มเลิกเราจะต้องคัดค้านเราจะต้องปฏิเสธเราจะต้องถอยห่างเราจะต้องไม่คบหาสมาคมเพื่อจะได้เป็นสิริมงคลบุคคลใดก็ตามทำตัวทำใจให้สะอาดบริสุทธิ์แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาทั้งหลายก็จะประทานพรก็จะเข้ามาเกี่ยวข้องจะเข้ามาสังคมจะเข้ามาช่วยเหลือจะเข้ามาร่วมสร้างบุญบารมีก็จะทำให้ชีวิตมีแต่ความเจริญต่อไปบัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงได้เป็นผู้มีบุญญาธิการได้มีโอกาสสร้างบุญสร้างกุศลและได้ทำคุณงามความดีมาจนถึงปัจจุบันขออำนาจอันศักดิ์สิทธิ์แห่งคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์มหาโพธิสัตว์เจ้ามหาเทพยดาเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ได้โปรดเมตตาประทานพรให้บรรดามนุษย์และดวงวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงผู้ใดก็ตามที่มีทุกข์อยู่มีความอึดอัดคับแค้นมีความทรมานมีความเจ็บปวดมีความหิวโหยมีความอัตคัดมีความมืดบอดมีความยากไร้มีความยากจนมีหนี้มีสินมีความทุรนทุรายมีความทุกข์กายทุกข์ใจมีอวิชชาสิ่งอัปมงคลโรคภัยไข้เจ็บอุปสรรคศัตรูคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจันไรกาลกินีอุบัติเหตุอัปมงคลอุปสรรคในชีวิตที่มีอยู่ที่เป็นอยู่ในเวลานี้ขอให้มาลายหายไปยุติลงให้หมดลงให้จบลงที่ยังไม่มียังไม่เป็นอย่าได้มีอย่าได้เป็นใดๆทางสิ้นขอหลายมีแต่ความสุขความเจริญมีความอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่มีสุขภาพพลามัยสมบูรณ์แข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจ ให้ประสบผลสำเร็จในชีวิตทางโลกอันสูงสุดในหน้าที่การงานและครอบครัวด้วยเงินด้วยทองด้วยเกียรติยศชื่อเสียงด้วยบุญบารมีท่านทั้งหลายทั้งปวงปรารถนาทางธรรมให้เป็นผู้มีสติมีปัญญาญาณมีดวงตาประเสริฐได้เข้าถึงธรรมได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยการทุกคนทุกท่านเทอญ